หนุ่มแอนดริวเกรกสันค่ะ หนุ่มคนนี้ประสบอุบัติเหตุนะคะ ที่ลื่นล้มและทำให้เอ็นข้อเท้าอักเสบต้องพักรักษาตัวไปถึง หนึ่ง อาทิตย์เต็มๆค่ะ แต่ว่าล่าสุดนะคะก็สามารถกลับมาเข้ากองถ่ายละครเรื่องสายลับรักป่วนจากค่าย Mind at Work แล้วค่ะ โดยฉากนี้เป็นห้องทดลองอาวุธนะคะ ที่จะได้เห็นอาวุธพิเศษของเหล่าบรรดาสายลับ แถมยังเป็นการร่วมฉากกับทีมงานสายลับครั้งแรกอย่างจตุรงค์มกจกนะคะในบทของคุกกี้นักวิทยาศาสตร์สติเฟื่องค่ะ ตามมาด้วยก๊อฟพิชยะนะคะในบทของร็อตแฮกเกอร์จอมป่วน และบอสใหญ่อย่างปลายปรเมศนะคะ เรียกได้ว่าทั้ง สาม คนนี้เนี่ยเข้าขากันแบบสุดๆ ส่วนทางด้านแอนดริวนะคะวันนี้เดินไม่ค่อยถนัดสักเท่าไหร่ค่ะ และอย่างที่เห็นนะคะ เดี๋ยวเจ้าตัวก็จะต้องใส่รองเท้าแตะเพื่อมาเข้าฉากนะคะ เนื่องจากข้อเท้ายังได้รับบาดเจ็บอยู่ ก็อาศัยทั้งเทคนิคมุมกล้องถ่ายทำเพียงแค่ครึ่งตัวนะคะ ตอนนี้แอนดริวบอกว่าอาการดีขึ้นมากแล้วค่ะ คิดว่าสัปดาห์หน้าก็น่าจะกลับมาเดินมาวิ่งได้ตามปกติ ส่วนตอนนี้ทางกองถ่ายก็ต้องเลื่อนการถ่ายทำฉากบู๊ออกไปก่อนเพื่อรอให้ตนเองนั้นอาการดีขึ้นก่อนค่ะ
เจ็บครับเดินไม่สะดวกครับนี่นี่เพิ่งเพิ่งดีขึ้นเพิ่งเริ่มแบบเดินเดินได้แต่วิ่งยังไม่ได้ แล้วก็จะเดินให้เหมือนคนไม่เจ็บขาก็ ยังไม่ค่อยได้จะเดินกระเพลกอยู่คือก็เล่นละครได้ครับได้ได้ครึ่งบน ถ้าเดินยังยังยังไม่สะดวกจริงครับมันยังเจ็บอยู่ ก็ก็ขอบคุณมากที่เป็นห่วงแล้วก็ให้กำลังใจนะครับตอนนี้มันดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับแต่ว่าถ้าทางจะใช้เวลาอยู่เหมือนกันครับ หมอก็บอกแล้วก็หลายๆคนที่เขาเคยเป็นเขาบอกมันใช้เวลาแล้วก็เดินน้อยๆเพราะยิ่งเดินยิ่งหายช้า ก็พยายามครับพยายามดูแลตัวเองอยากวิ่งแล้วครับ <laughs> อยากวิ่งแล้ว
อย่างที่พระเอกหนุ่มคนนี้บอกนะคะ อยากจะกลับมาวิ่งแล้วยังไงก็ขอให้หายเร็วๆแล้วกันค่ะ ตอนนี้ก็ถ่ายทำละครเรื่องสายลับรักป่วนไปได้เพียงแค่สี่คิวเท่านั้นนะคะ หลังจากหายดีก็จะถ่ายทำฉากบูต่อ ซึ่งเรื่องนี้ถือว่าบูนั้น เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ นอกจากละครเรื่องสายลับรักป่วนแล้วนะคะ ก็ยังมีละครเรื่องวิมานเมขลานะคะ ซึ่งก็ต้องรอให้หนุ่มแอนดริวหายดีก่อนเช่นกันจึงจึงจะสามารถถ่ายทำฉากบูของเรื่องได้ค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับพระเอกหนุ่มคนนี้กันได้นะคะ ผ่านทางหน้าจอช่องสามในคืนนี้ค่ะ กับซีรีส์เลือดมังกรตอนแรกนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเข้มข้นเลยทีเดียวค่ะ